อ่าสวัสดีค่ะวันนี้ วันนี้เนาะปห้าปหก โรงเรียนบ้านกะพีฝึกฝึกระบายสีน้ำวันนี้ฝึกระบายสีน้ำแล้วก็ฝึกฝึกอะไรฮะฝึกการใช้วงเวียนด้วยเออเรายังไม่ค่อยได้ใช้กัน อ่าเดี๋ยวจะคอยดูนะคะวันนี้ตอนแรกเลยก็ เราให้แต่ละคน
โองเวียน
วางแผนการทำงานก่อนนะคะโดย
เจ๊แขก
โดยได้อธิบายบน โน้นแล้ว นะคะวันนี้เราจะ ฝึกระบาย อันแรกแม่สีก่อน แม่สีแล้วก็เอาแม่สีมาผสมกัน ให้มันได้
โอ้ย
ปิดแมสไปเด้อหัวมันจุ่มกันแล้วนั่น ระวังเหาด้วยค่ะระวังเหาด้วย ไหนอันนี้ นี่ได้แล้วเนาะ เออมัน ได้แล้ว คนกลางก็นั่งมึงเอ้ยเนาะ เอออ่ะตอนนี้กำลังเตรียมอยู่กำลัง อ่าวางโครงวางโครงสร้างอยู่ นะคะยังไม่ ยังไม่ได้ อันนี้อะไรแม่สีมาแล้วใช่ไหมนี่
เอามาอีกค่ะ
เลื่อนเลื่อนให้กันก็ได้ค่ะน้ำน้ำเอาแต่น้อยๆเด้อเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจางสีมันจะจาง
อันนี้อันนี้ไว้ฝั่งพวกกู
ไปเอามาอีกอันนึงก็ได้ นักเรียนสองอ่ากลุ่มหนึ่งไปเอาไปเอาไอ้นั่นมาอีกอันนึงลูกมันจะได้อยู่ไกลๆกันหน่อย เออไปเอามาอีกอันนึงเลยลูก ถาดสีถาดสี ถาดสีไปเอามาอีกอันนึงเพราะว่าอันเดียวมันไม่น่าจะถึงสี่คน
เอาพวกกันนะ
สี่คนสี่คนต่อ ต่อหนึ่งอันผู้กันได้แจกไปแล้วนะคะ ผู้กันแจกไปแล้วคนละสอง คนละสองนะคะ น้ำน้ำแตะนิดเดียวพอ อ่ะเดี๋ยวทำไปก่อนเด้อทำไป อ่ะตอนนี้ก็เป็นช่วง เป็นช่วงอะไร ระบายสีไอ้แม่สีใช่ไหม เออแม่สีอันกลางน่ะจะเพิ่ง อันกลางน่ะเราเอาไปสีอื่นเลยลูกอันกลางไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะปนกันกับแม่สีลูก ตอนนี้กำลังระบายอยู่ที่แม่สีนะคะทุกคน
พูดเด้อ
แม่แม่สีให้เสร็จก่อนนะลูกให้มันเนียนๆเลย
เอา
ใส่น้ำนิดเดียวลูก
ไอ้นิวไอ้นิวยืมสีเหลืองนะไอ้เด้อ
ใส่น้ำนิดเดียวแตะน้ำนิดเดียว
พุด
ให้ดูลองดูผู้ชาย
พุด
นาย
พุด
ทำในวงกลมก่อน ไปไปข้างนอกทำไมอ่ะ
มันมือมึงจะโดน
เออทำในวงกลมก่อนนะคะ
เฮ้ยมึงเอามาทานเล็บเลย
เอาตอนนี้กำลัง
โอ้ย
ฝึกนะคะฝึกระบายสีเนาะ
น้ำตาลสีแดงออกแดง กูบอกว่าสีน้ำตาลไม่เชื่อ
แบบครูก็ไม่ใช่ครูศิลปะก็เลยต้องใช้ตัวช่วยอยู่ข้างบน ใช้ตัวช่วยอยู่ข้างบนนะคะตอนนี้เด็กๆก็กำลังฝึก อย่างตั้งอกตั้งใจ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ได้ได้ครบทุกสียัง เออมี
ฉะนั้นเนี่ย
สีแดง
สีน้ำเนี่ย
สีส้ม สีเหลือง
บางช่วงเราจำเป็นที่จะต้อง
เออเอาก็ครั้งแรกก็ก็ถือว่าโอเคนะ
รีบระบายนะครับ เพื่อให้กินพื้นที่ได้ทันแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
คือคือถ้าถ้านิ่งๆแล้วไม่อะไรมีสมาธิเยอะๆอ่ะมันก็
ในจุดที่ต้องรอเราก็ต้องรอให้ใจเย็นๆนะครับ
มันก็ได้เนาะ
วิธีการอย่างไรถึงจะเรียกว่าสีแห้งแล้ว
เอาอันนี้ลองปรับไปเรื่อยๆลูกปรับไปแก้ไขไป
ก็ให้
ใช่
จะเพิ่ง
งานของเรานะครับมาส่องดูด้าน
ทำให้มันสำเร็จ
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
ข้างครับเอียงกระดานดู
ก็
สีแดง
เห็นไหมครับ
จะประมาณนี้
สีแดงใจ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็สอน
สีแดงสีส้มสีส้ม
เป็นการสะท้อนแสง
ไปข้างล่าง
สีส้ม
แบบ
ก็ทำไป
สีส้มสีส้มสีส้ม
นี้แปลว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเป็นอันขาดนะครับ
อ่าน่ะเห็นไหม
เหลืองอะไรวะ
เขาบอกว่าถ้ามันเป็นลักษณะนั้นอย่าไปเพิ่งไปยุ่งกับมันเด็ดขาด
รอจนกระทั่ง แห้งไม่สะท้อนแบบนี้ก่อนนะครับ จึงจะทำงานได้ ส่องก่อนปลอดภัยกว่า และป้องกันปัญหาที่เกิดจาก
ไหนไหนไหน
ไป
ความร้อนนะครับ
ไหนของใครใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
สีเขียว
เอาเอาให้มันเนียนๆนะ
ความผิดพลาดอย่างที่สี่นะครับ ที่จะมานำเสนอก็คือเรื่องของพู่กันไม่สะอาดนะครับ
เธอเธอใช้ปากกาไปแตะที่ ที่ขวดมันก็ได้ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้ผมใช้สี
นิดเดียวเองเอานิดเดียวเองไปเสริม
permanent yellow
ไม่ต้องไปใส่นั่นก็ได้
เป็นสีเหลืองสด
เขียวเลย
ไม่ต้องไป อ้าวอันนี้อันนี้คือผลงานนะคะ ผลงานการระบายสีน้ำ เดี๋ยวดูแต่ละคน ดูอันนี้ไหนขอชูหน่อย
สวยมากเลย
สวยไหมนี่
ฉี่มากเลย
คิดว่าตัวเองสวยไหมทำสวยไหม อย่างสวย
นี่ครับต้องมาดูของ
อย่างสวย
เดี๋ยวค่อยมาดูของ
สวยเหมือนคนทำพูดผิดพูดใหม่ได้นะ เอออ่ะ
หล่อเหมือนคนทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายยังไม่ครบทุกคนไหนดูอ่ะโอเคปหกอ่ะดูปห้าปห้าหรือ
คนเดินด้าน
อนุบาลฮะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด ไหนไหนดูดูหน่อย
อนุบาลพรีเซนต์งาน
อันนี้ให้น้องช่วยทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะให้ให้น้องเอออันนี้สวยอยู่นะ
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
พอรับได้มาก
อ่ะสวยสวยสวยไหนล่ะเอออันนี้ไม่ได้มาไหนไหนไปเตยดูสิ
ไปถึงแล้ว
เออสวยสวยอ้าวโชว์
ของใบเตยสวย
อ้าวโชว์โชว์ขึ้นสูงสูงอีกรอบหนึ่งอันนี้คือผลงานของพวกเราความภูมิใจของพวกเรา ชั้นปห้าปหกโรงเรียนบ้านกะพีนะจ๊ะกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวมีงานให้ดูอีกเนาะ จ้า